หน่อย อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าการเขียนบรรยายรูปใช่ไหมล่ะก็คือสมมติเราบอกว่าวิหารแห่งธรรมะ วิหารกลางขุนเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ใช่ไหมแล้วก็เป็นการจัดจังหวะแบบซ้ำๆกันใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนคิดว่าเขาจัดวางเหมาะสมไหม เหมาะสมไหมคะ
เหมาะครับเหมาะครับ
เหมาะสมเราก็ใส่ลงไปเหมาะสมนะคะทีนี้เรามาดูข้อที่3ที่ว่า นักเรียนว่าเหมาะสมแล้วเนี่ยเพราะอะไร เขาจัดวางชนิดเดียวกันสองข้างเห็นไหมนักเรียนแล้วมันมองลึกเข้าไปสวยมากเลยใช่ไหม คือมันมี เขาเรียกอะไรเนี่ย ที่มันเป็นใบโพเนี่ยใบไม้เนี่ย มันมองดูแล้วมันสวยงามมากเลยอ่ะเขาเรียกว่าจัดจังหวะสิ่งชนิดเดียวกันต่อเนื่องกันอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นระเบียบเห็นไหมคะเนี่ยมันมองเป็นระเบียบมากเลย ใช่ไหม จัดจังหวะ ภาพ ดูสวยงามและเป็นระเบียบอ้าว เอาง่ายๆเอาสั้นๆเอาจัดจังหวะภาพ จัดจังหวะภาพนะคะ ภาพที่เขาจัดเนี่ยเห็นไหมดูสวยงาม สวยไหมล่ะมองแล้วก็สวยอุ้ย มันไปหมดแล้ว ทุกทีเลยอ่ะ จัดจังหวะภาพนะคะ ดูสวยงามและเป็นระเบียบอ้าว ดูสวยงาม และเป็นระเบียบเห็นไหมมันเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามมาก สั้นๆ ต่อไปข้อที่4อันนี้นักเรียนคิดว่าภาพมันสวยงามโดดเด่นเนี่ย นักเรียนคิดว่ามันโดดเด่นในเรื่องอะไร
ความเป็นระเบียบ
เพราะว่ามันมีอะไรลูก
และความสวยงาม
แล้วก็เป็นระเบียบ จัดจังหวะเท่าๆกันเลยเนี่ยซ้ำๆกันเลยใช่ไหมซ้ำๆๆๆกันไปเนี่ยใช่ไหม ก็เรียกว่าในเรื่องของ จัดจังหวะตำแหน่งซ้ำกัน นะคะ จัดจังหวะ ใช่ไหม จัดจังหวะ ตำแหน่ง เนี่ยมันจัดจังหวะตำแหน่งเนี่ยซ้ำๆกัน ก็สวย ซ้ำๆกัน มันก็จะดูสวยงามนะคะจัดจังหวะตำแหน่งซ้ำๆกันเนี่ย มันดูสวยงามมาก อันสุดท้าย ชอบไหม ชอบไม่ชอบ ชอบ ไม่ชอบก็ต้องว่าชอบ ใช่ไหมอ้าว เพราะว่าอะไร เพราะว่าจัดวางภาพได้สวยงามเนี่ยดูสิเรามองไปเนี่ย ลึกลงไปเนี่ยแล้วก็สวยมากเลยวิหารเนี่ยสวยมาก นะคะแล้วมองไปข้างหลังเป็นภูเขามีพระอยู่ข้างบนอีกอ่ะ เห็นไหมคะมีพระอยู่ข้างบนสวยงามมาก นะก็แสดงว่าจัดวางภาพได้สวยงามเพราะว่าเราชอบ เพราะว่าจัดวางภาพได้สวยงาม จัดวาง ภาพ ได้ สวยงามอ้าว เนี่ยนะ เดี๋ยวใครมาวันนี้ให้10เต็มหมดเลยเนี่ย คนที่มาเนี่ยนะเขียนไว้เนี่ยหน้าไหนเนี่ยครูจะให้10เต็มหมด เพราะว่า เขียนตามเนี้ยมันถูกอยู่แล้ว นะ เนี่ยนักเรียนเขียนตามนี้มันถูกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะให้10เต็ม ดีไหม เนี่ยหายไปอีก2คนหายไปอีก1คนแล้วเนี่ย ใครหายอ่ะ ตลกเนาะ ก็อยากได้คะแนนเนาะเด็กเนี่ยนะ
เออครูหนูรู้แล้วว่าใครหายครู หนูดูแป๊บนึง
แปลก
ไม่มี
คุณแอนดิวสิ
เออใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันเดียวอันเดียว
ปล่อย เดี๋ยวจะได้รู้ว่าตัวเองช่องว่างหมูเต็มไปหมดอ่ะ ขนาดนี้ก็เยอะแยะแล้วเนี่ยขี้เกียจนั่นเดี๋ยว ลงลายให้ดู จะได้รู้ลงลายใหญ่เลยลงลายกลุ่มอ่ะ ผู้ปกครองคนอื่นก็จะเห็นได้เห็นด้วย บางทีก็ ไม่อยากให้มานั่งเรียนแล้ว เพราะว่าเขาขี้เกียจจัดเลยคุณแอนดิว อ่ะได้แล้วนะสองหน้านี้นะได้แล้วนะอ่ะ ทีนี้มาดู อีกหน้าหนึ่งคือหน้า12แต่นักเรียนไปทำมันเนี้ย วาดภาพมาหนึ่งภาพ วางภาพตามจังหวะที่เหมาะสมอ้าวจะวาดภาพอะไรก็แล้วแต่นักเรียนวาดรูปดอกไม้เป็นทุ่งนาทุ่งอะไรก็จัดวางให้มันเป็นระเบียบ เหมือนตัวอย่างเนี่ย จัดวางให้เป็นระเบียบจะวาดอะไรก็แล้วแต่นักเรียน มีสองหน้านะที่วาดอ่ะ สองหน้าคือหน้า9กับหน้า12นะ พับไว้นะหน้า9กับหน้า12วันนี้กับวันนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จ 2:30 เนี่ยนักเรียนเตรียมวาดให้เสร็จเลยนะระบายสีด้วย แล้วก็ส่ง จะส่งเข้าคลาสรูมก็ได้ถ่ายแล้วก็ส่งเข้าคลาสรูมหรือ
ครูหน้า10กับหน้า12ใช่ไหมครูที่ครูจะให้วาดนะคะ
หน้า12แล้วก็หน้า9หน้า12กับหน้า9หน้า9นักเรียนใช้กระดาษปะติดได้ไหมอ่ะ เคยไหม เคยใช้กระดาษปะติดไหม ถ้าไม่ก็วาดเอา แล้วแต่ ให้มันมีสองภาพมาส่งสองภาพ ทีนี้เสร็จแล้วมาดูหน้า13หน้า13เปิดหน้า13เลยลูกหน้า13พร้อม หน้า13เตรียมพร้อม กากบาท กากบาทนะคะ ข้อหนึ่ง นักเรียนคิดว่าข้อไหนไม่ใช่ลักษณะของการของจังหวะ
การสลับไปมา
ดูดีๆก่อนนะอ่านดีๆก่อนลูก ลักษณะของจังหวะ จังหวะมีอะไรบ้างเราก็ดูแล้วเนี่ยจังหวะมีอะไรบ้าง
การวางกระจัดกระจาย
การวางกระจายกระจาย
การวางกระจัดกระจายครับ
สลับไปสลับมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจังหวะลื่นไหลไหลลื่น ใช่ไหม
กระจัดกระจายค่ะ
อะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ
กระจัดกระจาย
ต่อไปข้อสอง ดูในรูป วงกลมวงกลมเล็กสี่เหลี่ยมวงกลมวงกลมเล็กสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นการจัดวางแบบไหน
แบบสลับไปมา
สลับไปมา
เก่งเก่งเก่ง ข้อไหนเป็นการจัดจังหวะแบบซ้ำกัน
กอไก่ครับ
เก่งมากเลยโอ้ ข้อไหนเป็นการจัดแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
จัดจากใหญ่ไปเล็ก
โอ้ยไม่เก่งจังเลยอะ เก่งอยู่คนเดียวเนี่ย ข้อห้าจัดจังหวะภาพที่ดีเกิดประโยชน์อะไร ถ้าเราจัด
ภาพโดดเด่น
แบบโดดเด่น
เก่งมากเลยนะ ต่อไปจัดจังหวะแบบไหนทำให้เกิดความรู้สึกไปทิศทางเดียวกัน
การจัดช่วงจังหวะที่เท่ากัน
เท่ากันค่ะ การจัดช่วงจังหวะ
การจัดจังหวะช่วงจังหวะที่เท่ากันครู
โอ้เก่งจังเลย เก่งจริงๆนะ ต่อไปดูรูปในรูป เป็นการจัดแบบไหน
การจัดช่วงจังหวะไม่เท่ากัน
โอ้เก่งจริงๆถ้ามีคนตอบอยู่คนเดียวก็เก่งอยู่คนเดียว
อยู่แย่งจอบอ่ะ
ดูเข้าไปจังหวะงานทัศนะเกี่ยวข้องกับ
อยู่ มันยังตอบหมด
อะไร
ทัศนธาตุครับ
ทัศนะ
ทัศนธาตุครับ
ทัศนศึกษา
เก่งมากเลยฮะ ข้อไหนเป็นการจัดช่องจังหวะซ้ำกันจ๊ะ
กอไก่ครับ
กอไก่เก่งมากข้อ10ดูรูปทำให้เกิดความรู้สึกยังไงคะ
สับสน
สับสนครับ
ใช่หรือ
เคลื่อนไหวครับ
เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวครับเคลื่อนไหว
ไหว
นะ
เคลื่อนไหวครับ
เคลื่อนไหว
มองแล้วมัน หมุน
เคลื่อนไหวค่ะ
เคลื่อนไหว
เรียก
อ่ะ ใส่คะแนนสิ
สิบ
ได้ยังอ่ะตรวจเนี่ยตรวจเนี่ยตรวจข้อหนึ่ง
กว่าหนึ่งตอบงองู
สองตอบขอ
ตอบ
ไข่ขอไข่
ขอไข่ สามตอบขอไข่สี่ตอบขอไข่ห้าตอบกอไก่หกตอบกอไก่
อ่าน
ตอบข้อกอไก่ค่ะ ข้อสาม ข้อสี่
ไม่
ครูครับครู ครูครับ ข้อสี่ตอบคอควายใช่ไหมครับ
สี่ตอบคอควาย ข้อห้าตอบ
ครูครับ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 ข้อหนึ่งตอบอะไรนะครับเมื่อกี้มันค้าง
ข้อหนึ่งตอบงองู
นักเรียนฟังสิลูกฟังแล้วก็
หนึ่งตอบงองูข้อ
เอา แดงมาขีดตามไปก่อนใจเย็นๆข้อห้าเอาใหม่ข้อหนึ่งตอบงองู สองตอบขอไข่ สามตอบกอไก่ สี่ตอบคอควาย ห้าตอบกอไก่ หกตอบกอไก่ เจ็ดตอบคอควาย แปดตอบขอไข่ เก้าตอบกอไก่ แน็กแกทำป่ะน่ะ ฮะ ได้ทำกับเขาไหมแน็ก
ทำครับ
คือ ไม่เห็นตรวจอะไรเลยอ่ะเก้าตอบกอไก่10ตอบคอควาย อ้าวใส่คะแนนตรงว่างๆข้างบน ตรงคำตอบที่ถูกที่สุดแถวนั้นน่ะ ได้คะแนนกี่คะแนนใส่ลงไปวงกลมไว้ อ่ะ ครูเขียนคะแนนแล้ว อ่ะ แน็ก เท่าไหร่
ได้9ครับ
เนี่ยขนาดตามยังไม่ได้เลย มีใครมั่งมันไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยว อันนี้ก็คือเรื่องของการจัด วางลำดับตำแหน่ง จังหวะภาพให้สวยงามนะบทที่หนึ่งเนี่ย แล้วก็ไปวาดภาพทำอะไรให้เรียบร้อย